สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทอก หรือวัดเจติยาคีรีวิหารนะคะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปด้านในวัดนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เงียบสงบ ทางเดินขึ้นภูเขาไปทางนี้ค่ะ ตามไปเลย เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ วัดภูทอกแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของภิกษุ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เวลาเราเข้าเยี่ยมชมเนี่ย ต้องแต่งกายให้สุภาพ ไม่นุ่งกางเกงขาสั้น กระโปรงสั้น ขึ้นภูเด็ดขาดเลยนะคะ และไม่ส่งเสียงดังนะคะ ด้านหน้าเนี่ย เขาก็มีข้อควรปฏิบัติ และก็ประกาศของทางวัด บอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ ก่อนเดินขึ้นภูเรากราบนมัสการหลวงพ่อพุทธมงคลกันก่อนนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเดินนะคะ ขึ้นไปชั้นที่หนึ่ง ทางเดินขึ้นก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลย พอขึ้นมาถึงชั้นที่สาม จะมีทางขึ้นไปชั้นที่สี่ สองทางนะคะ ทางซ้าย สองร้อยยี่สิบ เมตร ทางขวา สองร้อย เมตร เราก็เลือกไปทางขวาสิคะ สั้นกว่า <laughs> พอเดินขึ้นไปสักพักก็จะเจอทางแยกอีก ไปได้สองทางนะคะ ซ้ายขวา เราเลือกเดินทางขวาก่อน ขากลับแล้วเราค่อยลงมาทางซ้าย ทางที่เราเดินรอบภูเนี่ยเป็นสะพานไม้ที่ยื่นออกมาจากภูเขาเลยนะคะ เดินไปก็หวาดเสียวไปนะคะ แต่ว่าวิวข้างบนเนี่ยสวยมากๆ เราก็เดินไปชมวิวไปก็ลืมความหวาดเสียวไปได้แป๊บหนึ่ง เราก็เดินลัดเลาะเลียบภูเขาไปเรื่อยๆเลยนะคะ และยิ่งเดินขึ้นไปบันไดก็ยิ่งชันขึ้นไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว เรียกว่าจุดชมวิวลังกานะคะ เพราะว่าเราสามารถมองเห็นภูลังกาได้เลย จากจุดนี้ ภูลังกาจะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ ทางเดินช่วงนี้ก็จะหวาดเสียวกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ เพราะว่าทางเดินเนี่ยเริ่มเล็กลง และไม้บางแผ่นเนี่ยเป็นไม้เก่า เดินไปก็ขโยกขยเยกก็มีหวาดเสียวกันมั่ง กลัวมันจะผุลงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดินก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็มีสติทุกย่างก้าวเลยนะเราเดินมาถึงทางขึ้นภูชั้นที่หกแล้วค่ะ เป็นชั้นสุดท้ายของภูเขานี้แล้วนะคะ ขึ้นมาถึงเราก็ไหว้พระกันก่อนนะคะ ขอพรท่านก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เดินต่อค่ะทางข้างหน้าก็เป็นทางชมวิวรอบๆภูนะคะ แต่ว่าไม่กล้าเดินไปแล้วเสียว เพราะว่าเมื่อกี้ลองเดินไปแล้วนิดนึง แล้วไม้มันกระโดกกระเดกอะค่ะ ทางนี้ทางไปถ้ำมงคล แต่ว่าทางหวาดเสียวมาก ไม่กล้าเดิน ขึ้นลงใช้ทางเดียวนะคะ
อืม
จะเป็นสะพานไม้อย่างนี้นะคะ รอบภูเลยนะคะ ตอนขึ้นขึ้นมาทางนี้ ตอนเราขึ้นเราขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวไปลงทางนู้นแล้วกันนะ
ทางนู้นลงได้เหรอ
ลงได้ก็เมื่อกี้มันมีแยกไง
ตรงนั้นมีอะไรเชิญแวะกราบไหว้ เป็นถ้ำ
เข้าไป เออ เข้าไปไหว้พระนะ ก่อนเดินลงนะคะ เราก็ไปแวะไหว้พระขอพรในถ้ำวิหารกันค่ะ เพราะเมื่อกี้ตอนเราขึ้นมาเราขึ้นมาทางขวาใช่ป่ะคะ เดี๋ยวเราลง เดี๋ยวเราก็จะลงทางซ้าย แล้วก็จะผ่านถ้ำวิหารก่อน เดินมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เราใช้เวลาเดินขึ้นลงนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีกุฏิพระนะคะ แล้วก็ที่วิปัสสนากรรมฐานนะคะ คือที่นี่เป็นวัดนะคะ ต้องใช้ความสงบนะคะ แล้วก็แต่งกายให้สุภาพ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ